เราอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง แล้วทุกคนก็ถ้าอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องเนี่ยก็ต้องไม่ต้องไปยอมกับพวกไอ้ อะไรเขาเรียก สิ่งที่มันไม่ชอบธรรมนะครับ
อยากฝากอะไรถึงท่านบิ๊กโจ๊กไหม
ก็ขอผมว่าคนเราลูกผู้ชายนะครับเราเป็นตำรวจ เรามีอุดมการณ์จบมาจากโรงเรียนนายร้อยด้วยกัน นะครับ วันหนึ่งถ้ามันไม่สง่างาม ถ้า มันไม่สามารถเดินต่อได้ การชำระบาปด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับคุณจะไปทำยังไงก็ได้นะครับถ้าคุณยังเป็นผู้รักษากฎหมายแต่คุณยังไปทำความผิดอย่างนี้ แล้วสังคมต่อไปมันจะอยู่ได้ยังไง นะครับองค์กรตำรวจเรา นะครับก็ เราสร้างกันมามันก็อาจจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆแต่เชื่อไหมเวลา4 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมา ตำรวจมีความสุขในการทำงานเพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะว่าไม่มี คนที่ จ้องมา หักหานหรือทำลายกันนะครับก็ทำงานโดยอิสระเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบนะครับถ้าเราผิดเราก็ยอมรับไป นะครับจะลาออกหรืออะไรก็ว่าไปนะครับอยู่ทำไมนะครับ เสียสถาบันโรงเรียนนายร้อยหมด
ช่วงที่บอกว่าช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาคือช่วงที่บิ๊กโจ๊กไม่อยู่ใช่ไหมครับที่มีความสุข
ก็ผมว่าอย่างนั้นนะครับผมยังมีความคิดว่าอย่างนั้นเพราะผมก็ยังทำงานแบบมีความสุขนะเพราะว่าดูแล้ว มันไม่มีมารอยู่นะ
เดี๋ยว มันจะเป็นการประกาศเป็นการปิดประตูอย่างชัดเจนไหม
ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวกับบชก.นะไม่เกี่ยวกับบชก.
ท่านความคืบหน้าเรื่องของเรือน้ำมัน
ก็แถลงไปแล้วเดี๋ยว วันจันทร์น่าจะมีความชัดเจนนะ
ท่านข้อมูลนิดเดียวว่าได้มีการสืบลงไปลึกกว่านี้ไหมครับว่ามีคนการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเปล่า โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยครับที่มีกลุ่มค้าน้ำมันเถื่อนอยู่มากท่านได้ตรวจสอบบ้างหรือเปล่า
อัน นี้รู้สึกจะเลไปตรวจนะ จะเลไปตรวจที่นครศรีธรรมราชใช่ไหม
ครับ
ผมตรวจเฉพาะ แพที่หลุดออกมาแจ็ค แล้วก็เรือหายก็ที่จับเรือ
มีการมีเกี่ยวพันกันไหมครับเกี่ยวโยงกันไหม
คง ตอบไม่ได้ว่าเกี่ยวโยงกันไหมแต่ผมเชื่อว่า มันมีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งน่านน้ำทะเลไทย แต่มันจะเกี่ยวส่วนไหนอะไรยังไงก็ไปว่ากัน
เรื่องนี้จะไม่มีมวยล้มใช่ไหมครับ
ไม่มี
มันจะสามารถ
เดี๋ ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยประมาณวันจันทร์ 10 โมงเนี่ยประชุมอีกทีแล้วก็ ทางกองปราบท่านรองอเนกท่านก็ยืนยันแล้วว่าน่าจะส่งสำนวนให้ปอส.หรืออัยการได้นะครับในส่วนของเรือหายก็กองปราบดำเนินการเพราะว่า จากรายงานการสืบสวนตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเนี่ยมันเป็นรายงานสืบสวนที่ สอดคล้องกันนะครับ ในกลุ่มของผู้กระทำความผิดนั้นเดี๋ยวก็จะมีการออกอนุมัติออกหมายจับนะครับ
คือมีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่าเรือที่จะไปอยู่ที่สงขลาเนี่ยครับพอเรื่องเงียบแล้วเดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปสู่เจ้าของเดิม
เราต้องการให้ยึด นะครับถ้าเราจับมาเราต้องการให้ยึดเรือ เรือคือเครื่องทำมาหากิน เรือถ้าออกไปในน้ำเนี่ย3 ลำเนี่ยนะครับ3 ลำเนี่ยอาทิตย์2 อาทิตย์มันก็ได้แล้ว5 ล้าน10 ล้าน เพราะฉะนั้นเรือคือเครื่องมือหากินของเรา
หมายความว่าจะสรุปสำนวนตอนนี้เหรอคะ
จันนี้จะประชุมความคืบหน้าแล้วก็เห็นรองอเนกบอกว่ามันก็ใกล้จะส่ง สำนวนตัวนี้ไปให้อัยการสูงสุดได้นะครับเพื่อที่อนุมัติออกหมายจับ
หมายถึงว่าเรือเป็นเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำมาหากินมีคนติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอรับเรือถูกไหมครับ
ก็มีความพยายามที่จะให้ช่วยเหลือด้านคดีแต่ตำรวจเราไม่เอาด้วยนะครับ ก็เลยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นกลุ่มคนที่กระทำความผิดหรือคนที่น่าจะอยู่ในเบื้องหลังเป็นกลุ่มคนการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไหมครับ
ก็กลุ่มนี้แหละกลุ่มที่เราแถลงไปนี่แหละก็เนี่ยนะครับ บอสใหญ่โจ้เนี่ยกับผู้บริหารทั้งหมด โอเคนะ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ